สนามด้วยกันนะครับ ขอบคุณเครื่องดื่มจากพี่วุฒิด้วยนะวุฒิพัทยานำน้ำดื่มมาให้ขอบคุณมากนะครับ โอ้วันนี้มีของมาฝากกันพี่น้องนักแข่งเยอะมากทีเดียวขอบคุณมากเลยนะครับที่นึกถึงผู้บรรยาย เสียงแหบอย่างผมนะครับขอบคุณครับ ในรุ่นนี้ครับ ดูแลโดยมาม่าระยองนะครับ รถทั้งหมด16คันครับ16คันครับ ดูแลโดยมาม่าระยองครับ จบจากรุ่นนี้นะครับสำหรับผู้ที่ถามถึงว่ามีปิกอัพไหมครับรุ่นต่อจากรุ่นนี้จะเป็นปิกอัพรุ่นใหญ่นะครับ ในรุ่น Isuzu Unlimited ครับ เตรียมตัวเลยนะครับไม่ต้องไปไหนครับดูกันยาวๆครับ ทยอยลงกันมาแล้วครับ ตอนนี้ทยอยลงมา ถือว่าโชคดีนะฮะวันนี้ท้องฟ้าอากาศแจ่มใสเป็นใจมากนะครับ เมื่อวานนี้ก็ลุ้นไปครับดูไปก็ลุ้นไป กลัวฝนตก สนามหน้านี่ เราจะมีวันที่ 9 10 11 เนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ 9 10 11 สิงหานะครับสนาม 3 อีเวนท์ที่ 3 นะครับ เขาเรียกว่านายวันวัน พี่บังก็บอกให้เรียกว่านายวันวัน วันที่ 9 ถึง 11 นะครับ สิงหาคมครับ เราจะยกไปกันที่แก่งกระจานครับเราไม่ได้ไปสนามนี้มา 2-3 ปีแล้วนะครับ ก็ พี่น้องชาวเพชรบุรีเตรียมพร้อมเลยนะฮะ สิงหาคมนี้เจอกันนะครับ โอ้โหลงมาแล้วนะฮะทยอยลงมาแล้ว C38 Mitsubishi and My Friend ตอนนี้เริ่มจะเป็น My Friend มากกว่า Mitsubishi หรือเปล่า แต่ก่อนนี้ Mitsubishi เยอะมากครับรุ่นนี้ โอ้โหธนานนท์มาแล้วครับ แน่นอนครับ จิกกี้เบิร์นแน่นอนเลย นี่แหละครับจิกกี้เบิร์นครับ398ธนานนท์อินทองสุขครับ อันดับที่1 Start Overall ครับ สู้ๆนี่ครับโดย EXO ครับโตโยต้าพัทยา1998ครับ นี่ครับพี่เน่งไดเวอร์อยู่ตรงนี้ไม่ใช่ใครครับ อาทิเทพจันเป็นประสานคุณเก่งมายากลครับสวัสดีครับคุณเก่ง คุณเก่งครับเพื่อนบอกว่าจะเลี้ยงกุ้งเผาคุณอะ กล้องบอกว่าจะเลี้ยงกุ้งเผาอะ ชวนผมไปกินด้วยนะ ต่อไปครับอีกหนึ่งคันครับ จากไดเวอร์พี่เหน่งนั่นเองครับ ลูกสาวค่ะ ศิริการจันเพ็ญประสานจ้ะ แก้ม จัดพ่อให้หน่อยนะ จัดพ่อให้หน่อยนะพ่อนำลูกตามครับพ่อขับ3ประตูครับลูกขับ4ประตูครับ นี่ถ้ามีหลานอีกคนไม่ขับ5ประตูเลยเหรอ ต่อไปครับ เอ๊ะคนนี้น่าคุ้นๆวิษณุนิยกิจครับ ไปเรามิตซูบิชิ นะฮะทายาทตาหมีฮะน้องชาย นะฮะ วิษณุนิยกิจครับจากหมีบางกลวย ต่อไปครับ ฝูงบินอีกาดำและชาวคณะครับ พี่นุนั่นเองครับ พรวิษณุวิจารปรีชาครับจากฝูงบินอีกาดำครับสู้ๆครับพี่ แล้วก็นะฮะแก๊งเขาช่างคมอมยิ้มอมเยิ้มอมทุกข์อยู่ตรงนั้นหมดนะ AE สู้ได้นะครับ AE สู้ได้ อันนี้คาร์ดเขามิตซูบิชินะ มิตซูบิชิ and AE เหรอ AE เหรอใช่เหรอ ต่อไปครับ อีกคนหนึ่งครับนี่ก็อดีตมิตซูบิชิครับ196ครับ ลุงโหน่งฮะ วรพลสหพับประพจน์ครับสู้ๆนะโหน่งนะ คิงเทคกาลาดครับช่วงนี้ไปเป็นภาระให้คิงเทคกาลาดนะ แต่ก่อนนี่เขาต้องเป็นฉลามฟ้า ต่อไปครับอีกหนึ่งคันครับหมายเลข112ครับ ใครเนี่ย
อิสรพงษ์มณีรัตน์ครับผม
อิสรพงษ์ไปนะ ชาวคณะมาเต็มเลยอิสรพงษ์
179ครับผมเวรัตกันเกต
พี่อู สู้ๆครับพี่อู At Home Service สู้ๆครับ นี่เจ้าของสำนัก At Home Service นะฮะจริงๆอ่ะตัวเองทำซูบารุ
อืม
แล้วมาขับ BO
<laughs>
เรื่องซูบารุนี่ต้องนี่เลย
พี่อูนะครับผม
พี่อู แก๊งซูบารุกับพี่เก่งอะ ต่อไปครับ
เป็นทางด้านของหมายเลข107ครับผมอัศดาบุญสาหร่าย
สู้ๆครับอัศดาบุญสาลายลุยครับ หมายเลข11ของอีซูซุครับเพิ่งพบในสนามด้วยนะจ๊ะ
202ครับผมภูทะเนศเพิ่มทรัพย์ครับผม
บอมมาขับรถเติ้ลเหรอ เดี๋ยวดูนะเติ้ลดูเดี๋ยวดูบอมขับให้ดูเติ้ล เจ้า นี่ก็อันลิมฮะอันลิม อีซูซูครับหมายเลข11ครับพบในสนามด้วยนะครับ ต่อไปครับ
166ครับผมฉัตรดนัยยกบัตรครับผม
นี่สัตนายสู้ๆครับ รถอะไรครับ ผม มองไม่ออกจริง บอกผมด้วยนะกองเชียร์พิมพ์มาบอกผมนิดนึงนะ
My friend my friend
My friend my friend
108ครับผมนพภูมนไทยสงฆ์
ปังคุงส่งนพภูด้วยนพภูเดี๋ยวดู บอกปังคุงเดี๋ยวดูนะเราจะขับให้นายดูสายลมเย็น นะครับแก๊งสายลมเย็นปังคุงไม่ได้มาตั้งนาน อะไรนะ11ครับพบในสนามด่วนครับ11ครับ ต่อไปครับ390ใช่ไหม
เอกลักษณ์หน้าเกิดครับผม
เอกลักษณ์หน้าเกิด FC คุณเยอะนะคุณต้องเอาหน่อยนะ มาครับ1 2 3ครับโอ้โห Mitsubishi and my friend แล้วก็มี C14 อยู่ในนี้ด้วยอ๋อ
ครับผม my friend my friend
my friend my friend เดี๋ยวนะ Mitsubishi and my friend ใช่ไหม
ครับผม
นับ Mitsubishi ได้คันเดียวเอง
<laughs> ครับผม
friend เยอะแล้วเนี่ยเราเนี่ย ยังไงครับ ป้าย1 นาทีครับสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วครับสตาร์ทเครื่องยนต์ครับทีมงานออกได้เลยครับ สาวสวยจากโตโยต้าครับ หมายเลข11ครับอย่าลืมขึ้นมาพบในสนามด้วยนะจ๊ะ พี่บุญธรรมครับเชิญฮะ
เอามากองเชียร์รักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามาครับผม โอ้โหเชียร์น้องแก้มเชียร์ลุงเก่งเชียร์โอ้โหเยอะครับผม <laughs> กองเชียร์
ผมนี่สับสนกับเครื่องผมจริงทำไมมันขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่ง
พอวอลเกอร์มาแล้วครับผมวันนี้พอวอลเกอร์มาอีกแล้วพอวอลเกอร์บอกวันนี้เหมือนฝนจะตกเลยครับ
ใคร
พอวอลเกอร์ครับผม
รู้ได้ไง
ไม่รู้ครับ
แดดเปรี้ยงก็พูดไปเรื่อยพิมพ์มาเรื่อยเลยแต่พอวอลเกอร์
นี่ช่างรักเซวีบอกเชียร์น้องแก้มทั้งใจ คุณประสบโชคเชียร์พ่อเก่งหลานแก้มอาอูนะครับผม
สมโชคเหรอเจ้าแสบเหรอ SPC Midnight เหรอกลางวันไม่ทำหรอกครับ ทำ
Midnight อย่างเดียวนะ
Midnight อย่างเดียวค่อยตื่นมาทำ
เอาผมต้องขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีด้วยผมไม่ว่าจะเป็นยางโตโยไทยครับผม Explorer Extreme Performance ครับผม Isuzu เหนือลิมิตพิชิตโลก PTT Lubricant WTEC อากนะคาร์บอนวิสาด Nexter และกิฟบายต่อสยามครับผม ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยผมทำให้การแข่งขันเราเข้าสู่ปีที่ 18 แล้วนะครับ
มาละ หาสัญญาณต้องรีตลอดเลย ต้นณัฐนันท์ เชียร์ใครอ่ะเชียร์แก้มกับพ่อเก่งเหรอ
น้องแก้มชนะพ่อเก่งได้เลดบูไปเลย3ลัง โอ้โห
แหม วันๆก็แจกแต่เรดบูเนี่ยเราอ่ะเดินแจกเรดบูบ้างเดินแจกสปอนเซอร์บ้าง กินข้าวห้ามดื่มวันละ2 ขวด
กินเป็นลังเลย
เมื่อวานมาเดินเล่นอยู่ ต้นนี้ก็ ต้นหัวทอง ต้อง คือผมพยายามรีบ่อยๆนะผมอ่านข้อความมันไม่ค่อยขึ้นนะ บางทีก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อะไร
นี่กองเชียร์วีออสมาแล้วผม398ธนานนท์อินทองสุขนะครับผม
เหรอ
โตโยต้าพัทยา1998 ดูแลโดยพี่วุฒินะ
มองไม่เห็น อ๋อจิกกี้ เบิร์น
จิกกี้เบิร์นใช่ไหมพี่
จิกกี้เบิร์น6 รอบเอง
ครับผม
6 รอบเองแป๊บเดียว
ตั้มบอกคิดถึงจังเลยครับรุ่นนี้ตั้มโลบาซิ่งนะ
ขอโทษทีครับผมไม่ขึ้นอ่านไม่ได้
พี่ป๊อปไม่ขึ้นนะ
ไม่รู้เพราะอะไร ทำไมปิดดีกว่า
หมาผมรถ15 คัน 6 รอบสนาม น้องแก้มนี่มาใน Civic FD ส่วนพ่อนี่ EG เอาและสัญญาณไฟดับลงเปิดเกมการแข่งขัน C38 Mitsubishi and my friend มาแล้วครับผมธนานนท์อินทองสุขฉวยโอกาสได้ดีครับผม ตามด้วยอาติเทพจันเพญประสานและพี่เก่งโดนน้องแก้มไปหนึ่งทีครับผมโอ้โหสิริกาจันเพญประสานแซงอาติเทพจันเพญประสานขึ้นมาแล้วครับผม
พ่อลูกคอนเทนต์ คอยดูพ่อลูกคอนเทนต์ นะเมื่อน้องแก้มขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวดูฮะคันอื่นๆจะเป็นยังไงครับอาอู <laughs> อาอูกับหลานแก้มเหมือนกัน นี่
อ้าวอติเทพแซงคืนตอนไหนครับเนี่ย
บอกว่าแก้มเดี๋ยวพ่อวิ่งนำให้ลูกตามมา112อยู่ตรงนี้ครับอิสรพงษ์มณีรัตน์นะใน C14 ส่วนตรงนี้ครับ โอ้โห
มิตซูบิชิครับผม235วิษณุนิยกิจครับ กำลังโดนทางด้านของพรวรพล
พี่โดง
วรพลสหพัฒน์ประภพครับผม
ครับพี่โดง นี่ครับนพภูอยู่ตรงนี้ครับสายลมเย็น โอ้โห
โอ้โห ลากกันมาครับผม3-4 ลำตรงนี้อ้าวแก้มเอ้ยไปทำอะไรตรงนั้นล่ะน้องแก้ม
ไม่
เสรีการจะเป็นภาษานะผม
อย่าบอกนะว่า เลี้ยวเอ
เอ้
ยพี่โด
้
งเอ
ย
้
โอ้ยโอ้โหดู
ย โอ้โห
โอ้ย หักหลบกันไม่ทันเลยครับผม
เรียบร้อยครับอย่างนี้ครับโอ้โหแต่ดีนะเบา เบาฮะอย่างนี้เบาฮะ
โอ้โห
อ้าวพี่อูก็ควันท่วมเลย
อาอูครับผมแอดโฮมครับผม
จังหวะนี้ครับ เกิดเหตุครับเรียบร้อยฮะอย่างนี้น่าจะ SC หรือเปล่าครับขวางกลางแท็กเลย แหวกกันมาฮะขนาดรถน้อยนะเนี่ย
โอ้โหดูครับดูครับ
มันเกิดจังหวะนี้ครับ
พี่โหน่งนะครับผม
พี่โหน่งครับมาแล้วครับแล้วเลี้ยวครับดึงหักรถกลับ
เสียหลักครับผม นี่ครับผม
อันนี้พี่นุดึงรถหนีแล้วไปพยายามจะหลบโอ้โหพี่อูเลยเข้ากำแพง
โอ้โห สะกิดหน้าไปทีนึงครับผม
พี่อูไปเข้ากำแพงครับเพื่อหลบฮะพยายามหลบให้แล้วนะฮะต่างคนต่างหลบกันไม่อยากให้เกิดเหตุนะฮะ จากหนักเป็นเบาครับทุกคนหลบไปครับ SC ครับมาแล้ว SC อีกแล้วเหรอ
3 รอบแล้ววันนี้
ดูไม่น่ามีอะไรจริงๆ
ใช่ครับผม
พอรถไม่ได้แบบขับเคี่ยวกันขนาดนั้นนะครับจังหวะนี้คือออกมาจากโค้งกันพอดีอะ แล้วแบบโผล่มาเจอเพื่อนพอดีเลยอะ
นี่ครับผู้นำณัฐนานนท์อินทองสุขนะครับผม
แป๊บหนึ่งครับต้องเคลียร์หลายหลายคันเลย SC ออกแล้วครับ SC ออกแล้วครับ นี่ครับ398หลุดมาได้ครับเพราะนำและนำยาวพอดี เป็นช่วงในจังหวะนี้พอดีครับ
เป็นอาร์ตไม่ใช่เป็นเอกโอ้โหร้องลั่นอยู่หน้าจออะ โอ้โห
การแข่งขันแล้วครับมันคือการแข่งขันครับจังหวะเขาก็ไม่ได้อยากให้เกิดเหตุกันนะฮะ
เขาไม่อยากปะทะกันอยู่แล้วพยายามหลีกเลี่ยงแล้วนะ
บนเนี่ยเห็นแล้วเขาหลีกเลี่ยงหมดเขาหลีกเลี่ยงการปะทะหมด มาครับ safety car ขึ้นมานำเรียบร้อยแล้วครับ น่าเสียดายครับน่าเสียดายจริงๆครับ อันนี้ก็แต่พร้อมวิษณุปลอดภัยฮะนักแข่งก็จะอยู่ในรถนักแข่งไม่เป็นไรนะครับ
รุ่นถัดไปสู่ Unlimit ครับติดทานสปอนเดอร์ปากทางพิษเวลานี้ได้เลยผม Isuzu Unlimit ครับนะครับผม
ผ่านจุดเกิดเหตุไปก่อนครับ วันนี้ SC ออกเยอะ พี่อูไปได้หรือเปล่าเมื่อกี้พี่อูน่าจะขับได้อยู่นะดูอยู่ไหมอ๋อยังอยู่ตรงนู้นครับ เก็บคู่อยู่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับขอบคุณพี่น้องกองเชียร์ทุกท่านนะครับแหมเป็นห่วงนักแข่งครับนักแข่งปลอดภัยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ คือ ดูการแข่งขันนะครับเราดูชมเป็นเขาเรียกว่า
กีฬาครับผม
กีฬานะครับ นี่ครับรถของพี่อูลากออกไปครับ ก็ อันนี้คือกลุ่มที่เหลือรอดผ่านพ้นไปตรงนั้นพอดี
นี่ก็นพภูมิมนไทยส่งครับผม
ฮะ
<laughs> พี่พีทนะ
พีทคิดถึงอ่ะพีทเปลี่ยนรถอีกแล้วป่ะ เปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนกี่คันเองจะเปลี่ยนกี่คัน
อืม
พีทเปลี่ยนรถพี่ว่าพีทไปเปลี่ยนสีอะพีทรถเองอะ
ไปครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ในสนามกำลังเคลียร์ track อยู่นะครับผม
ครับ ก็สนามต่อไปสำหรับคนที่ถามนะครับ9 10 11นายวันวันจำไว้นายวันวันที่แก่งกระจานเดือนสิงหาคมนะสิงหาคม
เจอกันที่แก่งกระจานนะครับผม
เราจะเจอกันที่แก่งกระจานนะครับ พี่น้องชาวเพชรบุรีครับ เดี๋ยวเจอกันครับ เรายกไปหมดนี่เลย นะครับ
สนามหน้านะครับผม mark ไว้ในปฏิทินด้วยนะคนดูนะครับผมทั้งหลาย 10 11
กองเชียร์เรียกกองเชียร์
กองเชียร์นะคนดูได้แหละพี่
เรียกคน กองเชียร์น้องเวลาสับแล้วกองเชียร์ของเราครับนี่ กองเชียร์ของเราครับ FC ทุกคนครับ
กองเชียร์ทาง live stream ครับผม
FC ครับน้อง
mark ไว้เลยครับผม 10 11 ถ่ายทอดสดนะครับผมทางเพจ Facebook เหมือนเดิมที่ 11 สิงหาคมนะครับผม
เอาแค่ปฏิทินไว้ก่อนครับล็อกไว้ก่อนครับเขียนทีละอย่างน้องเขียนทีละอย่างปฏิทินล็อกวันของเราไว้9
ล็อกไว้ก่อน
ถึง 11 สิงหาคมนะครับที่แก่งกระจานนั่นแหละน้อง
แก่งกระจานเซอร์กิตครับผม
ช่วงนี้น้องผมเดินขึ้นบ่อยนะเมื่อกี้ตาลอยแล้วยืนดูพี่นั่งดูอยู่ตาลอยเลย
เบอร์ครับผม
บอก
จะหลับแล้วเนี่ย
พี่บอกโอ้วันนี้เราตื่นเช้ามา3วันนะฟาอีทใช่ไหม วันนี้วันที่3แล้วเราตื่นตี 5ทุกวันเลยนะ ต่อครับมาครับแข่งกันต่อครับคุณผู้ชมครับ ไม่เป็นไรครับ รถซ่อมได้คนไม่เป็นไรเลยครับคนเดินลงมาสบายเลยเมื่อกี้ ต่อ ตอนนี้ก็เป็นของธนานนท์ครับเป็นอันดับ1เหมือนเดิมครับไม่มีปัญหาครับส่วนอันดับ2ตอนนี้กลายเป็นของวิษณุ นิยกิจครับ
ครับผม
อูลุงหมีบางกรวยนั่นเองครับ
และวรพลสหพัฒน์ประภพครับผมอยู่ในอันดับที่3นะครับผม
ครับ พี่โหน่งนั่นเองฮะ ขึ้นมาเป็นอันดับที่3ครับ
ธนานนท์อินทองสุขครับผมกับรถคันนี้ได้กดไปแล้ว 1.11 ครับ ไปครับ2รอบสนามเท่านั้นครับผมไม่เยอะนะอย่างนี้
นี่ครับอ้าวโด่งแซงขึ้นมาฮะ
โอ้โห
โด่งแซง วิษณุขึ้นมาได้ครับ
คิงเทคครับผม
ใช่ฮะคิงเทค คิงเทคการาด หนองจอก นะคันนี้
อ๋ออยู่หนองจอกครับผมคิงเทค
ใช่คิงเทคการาดหนองจอก รอบสุดท้ายครับ last lap แล้ว last lap แล้วครับ อันดับ2อฮะตรงนี้ฮะ อันดับ3เป็นเหมือนเดิมครับ โอ้โห4ออกเป็นใครเนี่ยอัสดา
อัศดาโอ้โห
โอ้ย5อไม่ธรรมดาเนี่ย
นพภูมนไทยสงฆ์ครับผม
นพภูโอ้โห นี่ฮะ นิกกี้เบิร์นครับ นำห่างเลยสบายเลยคลาสนี้สบายแน่นอนนะครับธนานนท์อินทองสุขครับ
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผม
ครับ
ชิคกี้เบิร์น398พี่วุฒิพิมพ์มานะ
นะชิกกี้เบิร์นฮะชิกกี้เบิร์น
สราวุธวุฒิพัทยา เนี่ยครับผู้ดูแลรถคันนี้อยู่
เรียบร้อยฮะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยจบไปครับชิกกี้เบิร์น อันดับ2ครับ
196ครับผมเข้าแล้วผมวรพลสหพัฒน์ประภพครับผม
คิงเทคครับคาราอันดับ 3 ครับ
ตามด้วยวิษณุนิยกิจครับ
ครับ มาดูคู่นี้ดีกว่าใครเข้า ใครเข้าใครเข้าอี
ใครครับ โอ
เป็นนพ้ภูเป็นอันดับ4อ5เป็นอัสดา
ครับผม
แม่นพภูร้ายกาจจริงๆสายลมเย็น
เอาเรื่องอะนพภู
winner ครับผม
เป็นทางด้านของ398ครับผมธนานนท์อินทองสุขครับผม best lap time กดไปแล้ว0109ครับพี่
สุดยอดฮะ
แรงเลยทีเดียวครับพี่วุฒิ
open ฮะ open ได้เลยฮะอย่างนี้ open ได้เลยฮะ109เนี่ย
<laughs>
race result ครับคุณผู้ชม
อันดับ1ครับ398ธนานนท์อินทองสุข2ครับ196วรพลสหพัฒน์ประภพ3ครับ235วิษณุนิยกิจ4108นพภูมนไทยสงฆ์5107อัสดาบุญสาหร่ายครับ เอาครับเดี๋ยวตอนนี้ไฮไลท์ก็พร้อมรับชมแล้วเชิญทุกท่านไปชมไฮไลท์กันเลยครับ